สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Upon the Magic Road สู่เส้นทางมหัศจรรย์ ในดินแดนอันกว้างไกล เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการ อีวานลูกชาวนาจนๆ ได้รับหน้าที่จากพ่อและพี่ชายฝาแฝดให้เฝ้ายามข้าวในนา เพราะนาของพวกเขานั้นถูกบุกรุกจากอะไรบางอย่างทำให้ข้าวในนาจมดินไปเป็นทาง เขาจึงเฝ้ายามตามคำสั่ง โดยไม่ได้โกรธพ่อและพี่ชาย ที่ปล่อยให้เขาเฝ้ายามเพียงลำพัง จนกระทั่งกลางดึก ต้นเหตุที่ทำให้ข้าวในนาจมดินก็ปรากฏตัวขึ้น มันคือม้าวิเศษที่แสนงดงาม ระหว่างนั้น อีวานพยายามใช้เชือกคล้องคอมันไว้ ก่อนที่มันจะหายวับไปในความมืด พอรู้ตัวอีกที เจ้าม้าก็ลากอีวานไป ราวกับขี่เจ็ตสกีกลางอากาศ จนตกไปอยู่ในคลองเล็กๆของชายแก่คนหนึ่ง นั่นจึงทำให้เจ้าม้าถูกโคลนดูดลงไป อีวานที่เห็นแบบนั้น จึงพยายามช่วยมันอย่างเต็มกำลัง เพราะหวังจะเอามันไปขายให้พ่อค้าในตลาด แต่พอเห็นน้ำตาของเจ้าม้า อีวานก็ต้องยอมแพ้และปล่อยไป โดยให้เจ้าม้าสัญญาว่าจะไม่กลับมาเหยียบย่ำนาข้าวของเขาอีก พอเจ้าม้าวิเศษจากไป อีวานก็กลับมานอนที่โรงนา เพราะรู้ตัวว่าจะต้องได้รับโทษจากพ่อและพี่ชาย ที่ไม่สามารถดูแลนาข้าว แถมมันเละยิ่งกว่าเดิมเช้าวันรุ่งขึ้น อีวานก็ตื่นขึ้นมาพบกับม้าสีดำสองตัว ที่ประดับไปด้วยเครื่องทองที่แสบตา แต่นั้นก็ไม่น่าตกใจ เท่ากับเจ้าม้าแคระตัวน้อยที่พูดได้ มันบอกว่านี่คือของขวัญจากแม่ม้าที่มอบให้กับอีวาน เพราะนางอยากให้อีวานมีเพื่อน นับต่อจากนี้เขาจะเป็นเพื่อนและผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์ของอีวาน เจ้าม้าแคระพาอีวานขี่หลัง มุ่งหน้าสู่พระราชวังของกษัตริย์ ระหว่างทางอีวานก็คิดได้ว่าลืมม้าแฝดสีดำไว้ที่โรงนา เจ้าม้าแคระจึงแสดงอิทธิฤทธิ์โดยการส่งเสียงเรียกไปตามสายลม เพียงไม่กี่วินาทีต่อมา เจ้าม้าแฝดสีดำก็วิ่งมาหาอีวานโดยอัตโนมัติ ณ ตอนนั้น หนุ่มชาวนาได้จูงม้าแสนสวยเข้าเขตพระราชวัง ชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าก็ต่างให้ความสนใจม้าของอีวานเป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นม้าที่ช่างสง่างามเหลือเกิน บางคนเสนอราคา บางคนเสนอข้าวของ บางคนก็เสนอสาวงามให้กับเขา แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น อีวานก็ไม่ยอมขายให้ใคร เพราะเขากำลังตื่นเต้น ที่มีคนให้ความสนใจเขามากเพียงนี้ ระหว่างนั้น กษัตริย์ผู้เป็นที่รักของอีวานก็ได้ส่องกล้องมาเห็นว่าอีวานมีม้าที่แสนสวย นั่นจึงทำให้กษัตริย์อยากได้ม้าของอีวานมาครอบครอง จึงลงมาต่อรองกับหนุ่มชาวนาด้วยตัวเอง อีวานที่อยากเห็นกษัตริย์มาทั้งชีวิต เขาก็ได้แต่ดีใจ จนพูดอะไรไม่ออก ระหว่างนั้นทหารก็จูงม้าของเขาไป พอตั้งสติได้ หนุ่มชาวนาก็นึกขึ้นได้ว่า กษัตริย์ยังไม่ได้จ่ายเงินค่าม้า เจ้าม้าแคระเลยส่งเสียงเรียกม้าแฝดออกมา นั่นจึงทำให้กษัตริย์ออกคำสั่งให้ทหารลากรถไปตามเจ้าม้ากลับมาคืน ต่อจากนั้นเหตุการณ์ก็เริ่มชุลมุนวุ่นวาย จนรถลากของกษัตริย์ล้มใส่กองกระสอบแป้ง ประชาชนที่เห็นเหตุการณ์ก็ต่างอยู่ในความตกใจ ยกเว้นอีวานที่ยืนขำสภาพของกษัตริย์เพราะความอับอายต่อหน้าประชาชนกษัตริย์จึงอยากประหารชีวิตหนุ่มชาวนาทว่ากฎหมายใหม่ที่พระองค์เป็นคนตั้งขึ้นจะไม่มีการประหารแต่ก็ต้องจ่ายเป็นค่าปรับแทนกษัตริย์จึงออกปากว่าถ้าวัดทุกอย่างด้วยเงินกฎหมายก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์กลับไปประหารเหมือนเดิมและยกเลิกการปรับเงินไปซะส่วนอีวานที่ยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองก็ทวงเงินค่าม้าจากกษัตริย์ขุนนางก็เลยเสนอว่าถ้าจ่ายเงินค่าม้าสุดท้ายม้าก็จะกลับไปหาอีวานอยู่ดีสู้เอาอีวานมาอยู่ในพระราชวังแล้วคอยหาเรื่องประหารไม่ง่ายกว่าหรือพอเห็นว่ามีแต่ได้กับได้กษัตริย์จึงชักชวนอีวานให้เข้ามาอยู่ในพระราชวังพร้อมแต่งตั้งยศตำแหน่งคนดูแลขนสัตว์ให้ด้วยในกลางดึกคืนนั้นกษัตริย์ก็คิดมากเรื่องอีวานจนเก็บเอาไปฝันร้ายว่าอีวานกลายเป็นคนที่ชื่นชอบของประชาชนส่วนพระองค์กลายเป็นคนที่ถูกประหารซะเองเมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นกษัตริย์และขุนนางก็พบว่าลูกชาวนาที่โง่เง่าตอนนี้กลับเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนขุนนางก็เลยเสนอว่าพระองค์ก็ออกคำสั่งให้อีวานไปตามหานกเพลิงสินกเพลิงในตำนานศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีอยู่จริงยังไงอีวานก็ไม่มีวันหาเจอกษัตริย์เลยไม่รอช้าออกคำสั่งให้อีวานไปตามหานกเพลิงและเมื่อได้รับคำสั่งหนุ่มชาวนาก็ออกเดินทางพร้อมกับเจ้ามาแคระซึ่งเป็นเพื่อนผู้ซื่อสัตย์โดยไม่ฟังคำขู่ของเพื่อนว่าใครที่ออกไปตามหานกเพลิงจะไม่มีวันได้กลับมาเพราะต้องรับมือกับมังกรน้ำและพายุเถื่อนส่วนใครที่รอดมาได้ก็จะต้องรอความตายที่สุดแสนทรมานทว่าอีวานที่ได้ฟังกลับไม่สนใจณดินแดนอันไกลโพ้นที่อยู่ของนกเพลิงในตำนานอีวานโยนถั่วจำนวนหนึ่งลงพื้นทรายที่ว่างเปล่าเพียงไม่นานแสงไฟวูบก็ได้ปรากฏขึ้นใต้ผืนทรายก่อนจะโผล่ขึ้นมากลายเป็นนกเพลิงในตำนานอีวานกับเจ้ามาแคระรอให้นกเพลิงกินถั่วจนหลับทว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นเจ้านกเพลิงก็ไม่ยอมหลับและไล่ทำร้ายทั้งสองเพื่อนซี้จนป่าที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและเงียบสงบลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงภายในชั่วพริบตาแต่ในจังหวะนั้นถั่วแห่งฝันก็ได้ออกฤทธิ์ทำให้เจ้านกเพลิงหลับกลางอากาศแล้วตกน้ำไปอย่างหมดสภาพเช้าวันต่อมาอีวานก็เตรียมจับเจ้านกเพลิงกลับพระราชวังทว่าเขาก็ต้องใจอ่อนอีกครั้งเมื่อเห็นน้ำตาของมันหลังจากเจ้านกเป็นอิสระมันก็ได้ให้ขนของตัวเองเป็นของขวัญตอบแทนอีวานเมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงรีบกลับไปยังพระราชวังเพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเขาทำภารกิจเสร็จสิ้นแต่พอไปถึงกลับไม่มีใครเชื่อเขาโดยเฉพาะกษัตริย์ที่เตรียมลานประหารไว้รอแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นอีวานจึงเอาปีกนกเพลิงออกมาเป็นที่ประจักษ์ทว่าปีกนกกลับเป็นเพียงเศษเหล็กทุกคนที่ได้เห็นก็ต่างหัวเราะเยาะหนุ่มชาวนาที่กำลังจะถูกประหารเพราะความโง่ของตัวเองฝนก็ได้เทกระหน่ำลงมาเพื่อที่จะเยาะเย้ยอีวานแต่ทว่านั่นมันกลับทำให้ความจริงปรากฏเมื่อเศษเหล็กที่ว่านั้นกลายเป็นขนนกเพลิงอย่างที่มันควรจะเป็นก่อนที่เจ้านกเพลิงจะปรากฏให้ทุกคนเห็นเป็นขวัญตา กษัตริย์เลยไม่พอใจมากที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนแถมยังมาต้องตีหน้าแสดงความยินดีที่อีวานทำภารกิจสำเร็จพระองค์จึงมอบชุดแห่งเกียรติยศของขุนนางให้กับอีวานพร้อมป่าวประกาศว่าจะจัดงานเลี้ยงฉลองอย่างยิ่งใหญ่ให้กับประชาชนประชาชนของพระองค์ทุกคนจึงชื่นชมและยกย่องอีวานจนสาวๆในเขตพระราชวังต่างก็อยากได้อีวานมาเป็นผัวในขณะที่ประชาชนมีความสุขกับงานเลี้ยงกษัตริย์กลับนั่งคอตกเพราะไม่รู้จะหาหนทางกำจัดชาวนาได้อย่างไรขุนนางก็เลยเสนอความคิดอีกแล้วว่าตอนนี้กษัตริย์ยังหนุ่มและยังดูสดใสจัดงานอภิเษกเลยเป็นไงล่ะแล้วส่งอีวานไปเป็นพ่อสื่อไปอย่างดินแดนบนฟ้าหาธิดากษัตริย์ที่สาบสูญและมันก็รับรองว่าชายชาวนาไม่มีทางหาเจอแน่นอนเมื่อวันรุ่งเช้ามาถึงสารจากกษัตริย์ก็ถูกป่าวประกาศให้ได้รู้ทั่วกันว่าพระองค์จะอภิเษกกับสายเลือดของราชวงศ์บนท้องฟ้าและภารกิจนั้นก็ตกมาเป็นของอีวานเขาจึงเริ่มออกเดินทางทำภารกิจที่สองพร้อมกับเจ้าม้าแคระซึ่งเป็นเพื่อนผู้ซื่อสัตย์โดยไม่สนคำขู่ของเพื่อนอีกแล้วว่าธิดากษัตริย์ไม่ใช่นกเพลิงไม่สามารถทำให้นางหลับแล้วลักพาตัวมาได้ที่สำคัญยังมีสามวีรบุรุษที่มากด้วยพละกำลังไม่มีทางเอาชนะได้ด้วยเล่ห์กลหรือความกล้าและนั่นไม่ใช่เรื่องที่แย่ที่สุดแต่เรื่องที่แย่ที่สุดก็คือถ้าใครผ่านสามวีรบุรุษนั้นมาได้ก็จะไม่มีวันเจอทางกลับแล้วติดอยู่ในวังน้ำแข็งไปตลอดกาลแต่อีวานที่ได้ฟังก็ไม่กลัวคำขู่พวกนั้นหลังจากนั้นอีวานก็เริ่มออกเดินทางและปีนเขาน้ำแข็งจนสามารถขึ้นมายังพระราชวังบนท้องฟ้าซึ่งอีวานก็ไม่พบใครเลยมีแต่ความว่างเปล่าและเงียบสงบจนกระทั่งขนนกเพลิงที่เขานำติดตัวมานั้นได้ทลายประตูม่านน้ำแข็งทำให้น้ำที่ทะลักออกมากลายเป็นน้ำแข็งพออีวานตั้งสติได้เขาก็พบว่าเพื่อนซื่อสัตย์ของเขาถูกสายน้ำพัดตกเขาไปแล้วแต่หนุ่มชาวนาก็ยังคงไม่ยอมแพ้เขายังเดินหน้าทำภารกิจต่อระหว่างนั้นเขาเข้าไปในพระราชวังโดยถุงเท้าเน่าๆเพราะรองเท้าของเขานั้นถูกพระราชาแช่แข็งไปแล้วเมื่อไปถึงเขาก็ได้เจอกับธิดาของกษัตริย์ที่นอนหลับไหลอยู่บนเปลน้ำแข็งชายหนุ่มจึงปลุกให้นางตื่นแล้วบอกความประสงค์ของกษัตริย์ว่าอยากได้นางเป็นคู่อภิเษกทว่าเจ้าหญิงกลับแสดงเจตจำนงของตัวเองอย่างชัดเจนว่าเธอไม่อภิเษกกับใครทั้งนั้นเพราะไม่มีใครดีพอแม้ว่าจะเป็นอัศวินราชาหรือเจ้าชายต่างก็เป็นคนขี้ขลาดตาขาวเพราะแบบนี้นางจึงหนีขึ้นมาอยู่บนพระราชวังหลังจากที่พูดจบนางก็เหินฟ้าลงมาอีวานที่คิดว่าเจ้าหญิงจะฆ่าตัวตายก็รีบกระโดดตามมาช่วยนางอย่างไม่คิดชีวิตแต่ทว่าก็กลับเป็นตัวนางซะเองที่ช่วยชีวิตอีวานเอาไว้หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เหินลงมาอีกครั้งและเมื่อหนุ่มชาวนาทำกระโปรงวิเศษของเจ้าหญิงขาดเจ้าม้าแคระก็กลิ้งเป็นลูกขนุนลงจากเขาน้ำแข็งมันก็พยายามกางปีกกลายเป็นม้าแคระบินได้แล้วรีบไปช่วยเพื่อนจอมซื่อบื้อกับเจ้าหญิงที่กำลังตกไปข้างล่างในค่ำคืนนั้นอีวานเจ้าหญิงและเจ้าม้าแคระก็แวะพักผ่อนกลางป่า แต่ก็ดูเหมือนว่าอีวานจะตกหลุมรักเจ้าหญิงแห่งปราสาทน้ำแข็งไปแล้วระหว่างนั้นเขามองความงามของนางราวกับคริสตัลที่เปล่งประกายยากนักที่จะหาหญิงใดเปรียบเช้าวันรุ่งขึ้นอีวานก็พาเจ้าหญิงที่หายสาบสูญเข้ามายังพระราชวังท่ามกลางความดีใจของประชาชนและกษัตริย์ถึงแม้ว่าพระองค์จะโกรธแต่ทว่าตัวเขานั้นกลับละสายตาจากเจ้าหญิงไม่ได้เลยพระองค์จึงถือโอกาสนี้จัดงานอภิเษกและมอบรางวัลชิ้นใหญ่ให้อีวานเป็นการตอบแทนโดยทรงประทานชื่อใหม่ว่าจอห์นพร้อมเครื่องอิสริยาภรณ์ทองคำอัญมณีล้ำค่าสายพานทองคำและอานม้าทองคำแต่อีวานกลับไม่ได้รู้สึกดีใจเลยเพราะเขาตกหลุมรักเจ้าหญิงและเจ้าหญิงกำลังจะเข้าพิธีอภิเษกสมรสในค่ำคืนนั้นชายชาวนาจึงแอบขึ้นไปหาเจ้าหญิงพร้อมกับดอกไม้ช่อใหญ่แต่ก็แอบหวานซึ้งกันได้ไม่นานเจ้าหญิงก็ผลักอีวานตกลงหอคอยเนื่องจากว่าในตอนนั้นมีคนเข้ามาเคาะประตูพอดีซึ่งคนที่มาเคาะก็คือไทเรปกินแทบกินปรมาจารย์ช่างออกแบบเสื้อผ้าที่จะมาแปลงโฉมให้กับเจ้าหญิงก่อนเข้าเสวยอาหารร่วมกับกษัตริย์ทว่าเจ้าหญิงกลับไม่ถูกใจชุดและเครื่องประดับชิ้นไหนเลยก่อนจะมาลงเอยที่ชุดแปลกๆซึ่งมันก็คือถุงน่องสีชมพูบานเย็นกับชุดสูทสีดำตุ๊กตาติดไหล่เหล่าขุนนางและกษัตริย์ค่อนข้างแปลกใจกับแฟชั่นของเจ้าหญิงไปสักนิดแต่ก็พอให้อภัยเพราะไม่ว่าจะอยู่ในชุดไหนนางก็ยังคงความสวยงามไว้ตลอดเวลาเจ้าหญิงไล่ถามกษัตริย์คู่หมั้นของตัวเองโดยมองข้ามกษัตริย์ตัวจริงไปเพราะพระองค์นั้นไม่มีราศีของการเป็นกษัตริย์เลยกษัตริย์ที่รู้สึกเสียหน้าต่อหน้าหญิงงามก็ยกเหรียญทองคำที่ห้อยคอของขุนนางมาเปรียบให้ดูว่าข้านี่แหละคือกษัตริย์ตัวจริงหลังจากนั้นพระองค์ก็พูดเรื่องงานอภิเษกที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทว่าเจ้าหญิงที่ได้ฟังเธอก็ไม่ได้ยอมอภิเษกง่ายๆนอกจากเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่จะต้องเนรมิตขึ้นมาใหม่แล้วยังมีแหวนของคุณยายที่นางทำเผลอตกลงไปในมหาสมุทรหากไม่มีแหวนวงนี้นางจะไม่เข้าพิธีอภิเษกเด็ดขาดกษัตริย์ที่ได้ฟังพระองค์ก็ทรงกริ้วที่เจ้าหญิงปฏิเสธงานระหว่างนั้นอีวานที่แอบฟังอยู่นานก็ถือวิสาสะเปิดประตูเข้ามาในห้องอาหารพร้อมเสนอตัวขอเป็นคนทำภารกิจตามหาแหวนของเจ้าหญิงในค่ำคืนนั้นระหว่างที่อีวานกำลังนอนหลับเจ้าม้าแคระก็พูดลอยๆกับสายลมอย่างหนักใจว่าอีวานเป็นคนโง่และจะยังโง่อยู่แบบนั้นชายหนุ่มที่ไม่รู้ว่าตัวเองตกหลุมรักเจ้าหญิงและยอมทำทุกอย่างเพื่อนางโดยไม่คิดถึงตัวเองภารกิจครั้งนี้เจ้าม้าก็อาสาพาหาแหวนแต่จะหายังไงมันหล่นอยู่ในมหาสมุทรในตอนนั้นเสียงของสายลมก็บอกให้ไปตามในท้องของยูโดซึ่งเป็นวาฬปาฏิหาริย์ที่ถูกเกาะกลางมหาสมุทรกลืนกินไป เช้าวันรุ่งขึ้นสองเพื่อนซี้ก็ออกเดินทางทำภารกิจที่สามกลางมหาสมุทรอันแสนกว้างใหญ่ในตอนนั้นพวกเขาได้เจอกับวาฬตัวใหญ่ที่ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนรอบตัวมันส่งเสียงหึมหึมฟังไม่ได้ศัพท์แต่ทว่าเจ้ามาแคระกลับฟังภาษาวาฬออกก็เลยรู้ว่าเจ้าวาฬตัวนี้กลืนกินเรือหลายร้อยลำก็เลยถูกจองจำอยู่ที่นี่เจ้าวาฬร้องไห้เพราะมันไม่ผิดแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรกับความโชคร้ายนี้พอเห็นเจ้าวาฬอยากร้องไห้อีวานก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาโดยการเข้าไปในจมูกของวาฬเพื่อทำให้มันจามเมื่อเจ้าวาฬจามโซ่ตรวนที่พันธนาการมันไว้ก็ขาดและหลุดออกในที่สุดหลังจากที่เจ้าวาฬเป็นอิสระเรือที่ถูกกลืนกินก็แล่นออกมาจากปากของมันพอช่วยเจ้าวาฬเสร็จอีวานก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมถามเรื่องแหวนของเจ้าหญิงแต่มาคิดได้ตอนนี้มันก็สายไปเพราะเจ้าวาฬนั่นไปแล้วถึงจะเป็นอย่างนั้นอีวานก็ยังมองโลกในแง่ดีและยังเป็นชายชาวนาคนซื่อเหมือนเดิมในตอนนั้นเองที่เจ้าปูตัวน้อยก็เอาแหวนของเจ้าหญิงมาให้พร้อมบอกว่าเป็นคำขอบคุณจากเจ้าวาฬอีวานและเจ้ามาแคระดีใจมากและรีบพากันกลับมาที่พระราชวังในคืนนั้นอีวานแอบขึ้นมาหาเจ้าหญิงด้วยความคิดถึงและขุนนางที่สอดส่องดูแลก็บังเอิญพบเข้าพอดีรวมถึงเจ้ามาแคระในตอนนั้นเจ้าหญิงดีใจมากที่อีวานนำแหวนของเธอมาคืนและมันก็สร้างความประทับใจให้กับนางเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีใครพบมันเลยทั้งคู่สวีทกันได้ไม่นานขุนนางก็พังประตูเข้ามาทำให้กษัตริย์ทรงตื่นพร้อมกับปืนในมือของพระองค์พอพระองค์พบเจ้ามาแคระทำลับๆล่อๆอยู่แถวปราสาทของคูมันเขาจึงยิงเจ้ามาแคระทำให้มันตกลงมาทันทีหลังจากเสียงปืนดังขึ้นกษัตริย์ก็สั่งประหารอีวานข้อหาลักพาตัวเจ้าสาวและทำสัญญากับปีศาจในค่ำคืนแห่งความโกลาหลลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆก็นำพาเจ้าหญิงไปพบกับเจ้ามาแคระเพื่อหาทางที่จะช่วยอีวานซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหญิงก็ได้บอกสูตรความยาวให้แก่กษัตริย์อย่างที่นางเคยทำพรุ่งนี้เวลาเที่ยงตรงจะมีการตั้งหม้อสามใบหม้อแรกน้ำเดือดหม้อที่สองน้ำแข็งเย็นและหม้อที่สามนมเดือดซึ่งเจ้าหญิงก็เชื่อว่ากษัตริย์จะต้องให้อีวานลงหม้อก่อนการที่จะช่วยอีวานได้จะต้องเอาแหวนของเจ้าหญิงใส่ลงไปในหม้อแรกเอาขนนกเพลิงใส่ในหม้อที่สองและหม้อสุดท้ายก็คือดอกไม้แห่งความเป็นความตายซึ่งแหวนและขนนกเพลิงมีอยู่แล้วขาดอย่างเดียวก็คือดอกไม้แห่งความเป็นความตายที่อยู่ไกลสุดขอบโลกเจ้ามาแคระที่ได้ฟังจึงรีบบินไปทันทีเพื่อไปเอาดอกไม้แล้วกลับมาให้ทันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงวันเมื่อวันอภิเษกมาถึงกษัตริย์ก็เปลี่ยนใจที่จะทำพิธีความเยาว์วัยชั่วนิรันดร์ก่อนจะได้กลับมาเป็นหนุ่มเพื่อเข้าพิธีอภิเษกโดยพระองค์ได้เอานักโทษอย่างอีวานมาทำการทดลองก่อนตามที่คาดไว้เมื่ออีวานถูกผลักลงในหม้อใบแรกเจ้าหญิงก็ถอดแหวนโยนลงไปจนชายหนุ่มกระเด็นลงไปในหม้อที่สองนกเพลิงก็เอาขนใส่ลงไป พอกระเด็นไปที่หม้อที่สามทุกอย่างก็เงียบสงบเพราะเจ้าม้าแคระยังไม่กลับมาจากสุดขอบโลกทางด้านเจ้าม้าแคระที่หาดอกไม้จนพบก็ต้องเจอกับจุดจบที่น่าเศร้าเมื่อดอกไม้บอกกับม้าว่าโชคชะตาของมันได้ถูกกำหนดไว้แล้วมันจะตายในอีกไม่ช้าเจ้าหมาจึงรีบเอาดอกไม้รีบกลับไปช่วยเพื่อนของมันโดยไม่สนว่าตัวเองจะตายตอนไหนจนในที่สุดมันก็เอาดอกไม้มาใส่ในหม้อที่สามได้ทันเวลาหลังจากนั้นอีวานก็ลอยขึ้นมาจากหม้อและตัวเขานั้นก็ไม่ใช่ชาวนาสกปรกคนเดิมแต่เป็นเจ้าชายรูปงามหาผู้ใดเปรียบพอกษัตริย์เห็นว่าพิธีได้ผลพระองค์ก็รีบกระโดดลงไปในหม้อที่หนึ่งทว่าผลกลับไม่เป็นไปตามคาดเมื่อพระองค์ออกมาจากหม้อที่หนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อพระองค์ทรงลอยขึ้นมาในสภาพตาแก่จอมโสโครกเหมือนเดิมกษัตริย์คาดโทษอีวานอย่างหนักก่อนจะลอยออกไปไกลสุดขอบฟ้าเมื่อกษัตริย์คนเดิมหายไปประชาชนก็แต่งตั้งให้อีวานเป็นกษัตริย์คนใหม่แต่ก่อนจะเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงอีวานก็นึกถึงเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ขึ้นมาก่อนจะพบว่ามันได้เตรียมใจตายอย่างสงบทว่าเจ้าหญิงก็บอกความจริงกับมันว่าว่าจริงๆแล้วดอกไม้แห่งความเป็นความตายพูดแบบนี้กับทุกคนเพื่อทดสอบความกล้าหาญว่าถ้าต้องแลกด้วยชีวิตยังจะกล้าเด็ดมันไปอยู่ไหมอีวานที่ได้ฟังจึงรีบเข้าไปกอดเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ด้วยความดีใจที่มันจะมีชีวิตอยู่กับเขาไปชั่วนิรันดร์หลังจากจบเรื่องเจ้าม้าแคระก็ได้เวลาเข้าพิธีอภิเษกของเจ้าหญิงและเจ้าชายทั้งคู่ทรงครองบัลลังก์และปกครองประชาชนของพระองค์และเรื่องราวของ Upon the Magic Road ก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ